สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlaiMam Channel ค่ะ ขณะนี้ฝนตกนะคะแม่แม่ค่ะตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ตอนเช้าก็ยังตกอยู่นะคะตอนนี้ตกนะคะ ตะของเราดีใจนะคะถูกใจตุตะเลย ชอบแบบนี้นะคะน้องใบบุญชอบฝนตก มีดินให้เล่นมีโคลนให้เล่นชอบมากเลยนะคะ ตกหนักจนน้ำท่วมเลยนะคะแม่แม่ค่ะดู ตอนนี้พ่อฟี่กำลังระบายน้ำอยู่ทางโน้นนะคะดูดูน้องใบบุญ <laughs> ดูน้องใบบุญของเรา <laughs> จะหอบอาหารมาให้แม่นะคะ นี่แม่เหมยก็ อาการของแม่เหมยก็ดีแล้วนะคะกินอาหารได้ปกติแล้วนะคะ อุ้ยน้ำท่วมเลยนะคะ ได้มาแล้วได้อาหารมาแล้ว ดูน้ำโดยรอบนะคะแม่แม่ค่ะนี่ ท่วมแล้วนะคะ เล่นเหนื่อยแล้วก็กินอาหารนะคะ เดี๋ยวจะพามารับชมนะคะ เวลาฝนตกตุตะอยู่แบบนี้นะคะอยู่กับแม่เหมย นะคะเราจะพามารับชมน้ำนะคะน้ำท่วม โอ้ ท่วมแบบนี้เลยนะคะ ดูน้ำนะคะระบายไม่ทันเลยนะคะ ดูคอกไก่ของเรานะคะเพิ่งสร้างเสร็จนะคะ น้ำท่วมเลย โอ้ น้ำท่วมนะคะน้ำท่วม ดูกล้วยหอมของเรานะคะรอดรอดตายจากน้องใบบุญนะคะเหลือต้นหนึ่งนะคะ ฝนตกหนักนะคะทั้งคืนเลยนะคะ เนี่ยไหลลงมาจากทางโน้นนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะได้ไลฟ์สดกันหรือเปล่านะคะวันนี้ ถูกใจครับ ถูกใจคักๆเลย ลูกสาวนะคะลูกสาวชอบเล่นน้ำ ถูกใจลูกสาวพ่อพี่เลยโอ้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาทักทายด้วยนะคะ หนูแค่เล่นน้ำฝนเฉยๆนี่สวัสดีจ้า นี่นะคะส่วนที่วิ่งเล่นของน้องนะคะดูนะคะฝน <laughs> ท่วมเหมือนกันนะคะดู ว่าจะสั่งดินมันลงนะคะแม่แม่ค่ะ ให้น้องได้วิ่งเล่นตรงนั้นนะคะเวลาฝนไม่ตกนะคะ ดูดูดูถูกใจแล้วถูกใจแล้วเล่นอย่างสนุกเลย พี่ดำ พี่ดำอยากเล่นกับน้องใบบุญหรือเปล่า นะคะ นี่มารับชมความน่ารักของน้องตอนเช้าๆกันนะคะ ขณะที่ฝนตกนะน้องใบบุญจะเล่นกันยังไงจะอยู่ยังไงเนี่ยค่ะอยู่ประมาณนี้นะคะ เล่นกับพี่พี่ดำนะเล่นกับพี่ดำ พี่ดำไม่รู้เรื่องนะคะว่าน้องใบบุญจะทำยังไงก็จะหยกพี่ดำนะคะ ดูนั่งมองเฉยเลย <laughs> เตะใส่แล้วเตะใส่แล้ว อยากหยอกพี่ดำ <laughs> เนี่ยนะคะร่มมีไม่อยู่นะคะ ชอบมาอยู่ตากฝนนะคะ แปด ดูยังข้องใจพี่ดำนะคะ ข้องใจพี่ดำหนีแล้วพี่ดำหนีไม่เอาแล้วหนีแล้ว รับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปสนุกๆของเราค่ะวันนี้คอนหมวยก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะตอนนี้น้องใบบุญจะเริ่มหิวแล้วหิวนมแล้วนะคะ กินนมแล้ว ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ